สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทีเด็ดอาชีพกลับมาพบเจอกับคุณผู้ชมแล้วครับพร้อมกับผมครับเอฟธัญนพครับที่วันนี้จะนำไอเดียอาชีพดีๆนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดในเมืองไทยเนี่ยแหละครับมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ผมว่าเราอย่ารอช้าเลยครับไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับว่าไม่เหมือนใครนั้นคืออะไรกันแน่ครับ สวัสดีครับคุณหนูครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหคุณหนูกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตัดหลอดทำไส้หมอนค่ะ
อ๋อนี่คือไส้ของหมอนที่เราจะมาดูกันในวันนี้
ใช่ ใช่
ดีเลยนะงั้นเดี๋ยวผมช่วยครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะหลอดอันนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ
นี่ อ้าวทำไมล่ะครับ
หลอดอันเนี้ยจะนิ่ม
อ๋อ
แล้วก็คือจะมาทำไส้หมอนเนี่ยหมอนมันจะยุบใช้ไม่ได้ต้องใช้หลอดแบบนี้ค่ะ
ครับผม อ๋อแล้วหลอดแบบนี้ก็มีความแตกต่างไงครับ
คือหลอดแบบนี้จะเป็นหลอดชนิดพรีเมียมจะสามารถยืดหยุ่นได้ดีกว่าค่ะพอตัดออกมาเป็นไส้หมอนแล้วเนี่ย
สองแบบนี้ฮะ ครับผม อ๋อ ครับ
ความยืดหยุ่นความคืนตัวจะช่วยในเรื่องของการนอนให้เราไม่ปวดคอไม่ปวดไหล่
อ๋อคือรองรับศีรษะเราได้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับดูเนี่ยเห็นได้เลยนะครับความบางเนี่ยผิดกันเลยอันนี้จะบางมากอันนี้คือจะหนาหน่อยนะครับแล้วก็บีบไปแล้วก็คือจะคืนตัวมาเป็นรูปวงกลมเหมือนเดิมแต่อันนี้บีบไปแล้วอาจจะแบบเสียรูปทรงไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณหนูคิดได้ยังไงครับถึงได้เอาหลอดมาทำเป็นไส้หมอนฮะ
ก็คือหลอดตัวนี้ช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ
ครับ ฮะจริงเหรอครับ
ค่ะ
มันช่วยลดยังไงครับ
<laughs> ก็คือ
ไหนบอกผมหน่อยครับ
ภูมิแพ้เนี่ยเกิดจากไรฝุ่นใช่ไหมคะแต่ว่าหลอดอันเนี้ยไม่มีไรฝุ่นจะสามารถมาอาศัยอยู่ในนี้ได้
ครับ อ๋อเพราะว่าคือไรฝุ่นเขาไม่ชอบอยู่กับหลอดแบบนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ พลาสติกเขาไม่เอาอยู่แล้วเขาเอานุ่นเขาเอา
ครับผม ที่เป็นใย
ชายที่เป็นใยสังเคราะห์
โอเคแล้วไอเดียนี้ได้มาได้ไงฮะ
ค่ะ เริ่มต้นจากพวกเปลือกโซบะของญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อครับผมนะผมเคยนอน
ก็คือใช่
ครับ
แต่อันนั้นเราต้องไปอบแห้งถ้าไม่อบแห้งจะมีรา
ครับผม
มีพวกเชื้อโรคขึ้นแต่ว่าหลอดของเราเนี่ยค่ะไม่มีทางที่จะเป็นราเป็นฝุ่นเป็นอะไรอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอมันเป็นกรรมวิธีเดียวกันที่เวลาหนุนไปแล้วเนี่ยค่ะมันจะกลิ้งตาม
อืม ครับผม ครับ รูปศีรษะเราครับผม
สรีระคอของเราค่ะ
อ๋อดีแล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเปลือกโซบะด้วยเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์กันเลยดีกว่าอุปกรณ์ในการทำหมอนเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะราคาถูกกว่า เริ่มต้นจากหลอดเลยนะคะที่เราจะมาทำไส้หมอนใช่ค่ะ
ครับผมก็คือต้องเป็นเกรดพรีเมียม ครับผม
ก็กรรไกรค่ะเอาไว้ตั
ครับ แล้วเวลาตัดแล้วฮะต้องตัดเป็นยังไงฮะ
ดขนาดประมาณ1 เซนติเมตรอะค่ะ
1 เซนติเมตรประมาณนี้
เซนติเมตรแล้วก็มีผ้านะคะที่เราจะมาทำเป็นปลอกหมอน
ครับผมผ้าที่ต้องเป็นผ้าแบบเนื้อยังไงฮะ
เป็นผ้าคอตตอนค่ะ
คือผ้าคอตตอนอย่างดีว่างั้นนะครับ
คือ ผ้าคอตตอนอย่างดีจะระบายอากาศได้ดี
อ๋อ นี่นะครับลวดลายก็แล้วแต่เลย
ค่ะ แล้วแต่เลยขอ
ตามที่เราชอบ
ง ค่ะของเรานี่จะเป็นด้านในจะเป็นสีขาวคือปลอกในแล้วก็จะมีข้างนอกคือสามารถ
ครับผม ครับ อ๋อคือสองชั้นเลย
ใช่ค่ะสองชั้นเวลานอนลงไปแล้วเนี่ยน่าจะไม่เป็นรอย
ครับผม หมายความว่าไงฮะ
คือสมมุติถ้าเรานอนตะแคงถ้ามีชั้นเดียวนะคะน่าจะเป็นรอยหลอด
ครับ อ๋อจะ เป็นรอยหลอดจะเป็นจุดๆๆๆอ๋อเอา
ใช่ค่ะ แต่ว่า
คิดถึงความสวยงามตอนตื่นด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ดีจังเลยครับหมอนใบหนึ่งนี่ใช้หลอดเยอะขนาดไหนครับ
ถ้าใบเล็กก็ประมาณ 2-3 ขีดค่ะ
ครับผมอันนี้คืออ๋อใบเล็กแบบนี้คือเอาไว้หนุนในรถก็ได้นะครับ
ใบเล็ก ค่ะถ้าใบ ใช่ค่ะถ้าใบขนาดนี้ก็จะประมาณ1 กิโล
ครับผมหลอดนี่ราคาประมาณเท่าไหร่
แพ็คหนึ่งประมาณ15 บาทค่ะ
15 บาท
ต้องใช้ แบบนี้ค่ะประมาณ10
ครับผม
แพ็คได้
10 แพ็ค
ค่ะ
ถึงจะได้เป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาสามารถอยู่ได้นานไหมครับหลอดหลังจากที่เรานำไปใช้งานแล้ว
อยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ
เป็นปีโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรเลย
เขาจะ ไม่ต้องค่ะนอกจากว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันฝุ่นเยอะแล้วเราก็เอาออกมาอย่างเงี้ยค่ะใส่หาอะไรใส่แล้วก็ล้างเสร็จเราก็ตากลมตากแดดแป๊บนึงแล้วก็เอากลับไปนอนได้เหมือนเดิมต้องเตรียมผ้าก่อนนะคะก่อนอื่นต้องเตรียมผ้าแล้วก็เย็บซิปลงไป
ไหม ครับผม ครับผม แค่นั้นเอง ครับผม อ๋อแบบนี้ ครับผม อ๋อต้องมีใส่ซิปด้วยนะครับ
ค่ะ
เทเลยนะครับ
เทได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณหนูครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเราก็รูดซิปเลยรูดปรื๊ดครับ
ใส่ปลอกหมอนอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ครับผมอ๋อเป็นปลอกที่มีสีสันสวยงามตอนนี้คุณหนูมีช่องทางในการจำหน่ายหมอนที่มีไส้เป็นหลอดเนี่ยทางไหนบ้างครับ
ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับผม
เข้าไป search ได้เลยที่เว็บไซต์นะคะ
ครับ
thaionlinemarket.com
thaionlinemarket.com
ค่ะ
ครับผม
search ว่าหมอนหลอดกาแฟ
คุณหนูครับแล้วตอนนี้ราคาขายหมอนมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ก็จะเริ่มต้นจาก200 บาทนะคะ
อ๋อนะครับแบบนี้
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ทีเด็ดมากๆครับอยากให้คุณหนูฝากไอเดียในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับ
เริ่มต้นจากการทำในครอบครัวก็ได้นะคะก็ช่วยสร้างความสามัคคีกันในครอบครัวแล้วต่อไปก็ถ้าเราจะขยับขยายเป็นการค้าขายหรืออะไรก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผมแหมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหนูมากๆครับที่มาแนะนำไอเดียอาชีพดีๆให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่บ้านอาจจะว่างไม่มีอะไรทำวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็อย่างที่คุณหนูบอกชวนคนในครอบครัวครับมาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็อาจจะเสริมสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมได้อีกด้วยครับขอบคุณคุณหนูมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับสำหรับไอเดียอาชีพนะครับทีเด็ดที่ผมนำมานำเสนอในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าดูวิธีการทำแล้วง่ายมากๆครับกับหมอนเพื่อสุขภาพครับที่ไส้เนี่ยทำมาจากหลอดกาแฟครับอยากให้คุณผู้ชมนำไปลองทำกันดูนะครับเพราะว่าเจ้าของอาชีพนั้นเขาไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับและเมื่อนำไปลองใช้ได้ผลดียังไงเนี่ยโทรมาบอกกันได้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบกับพี่เอิร์ธในช่วงทีเด็ดเมืองไทยกันต่อเลยครับส่วนผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับขอ enjoy กับหมอนใบนี้ก่อนครับ ทีเด็ดจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสบายจริง